ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับช่อง Kanlayapha Madam นะคะ วันนี้นะคะ ตื่นเช้าขึ้นมา ก็มองออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะเห็นหิมะตกลงมาขาวโพลนเลยนะคะ ตกหิมะตกหนักมากๆเลยนะคะ ก็เลยรีบไปอาบน้ำดูแลตัวเองนะคะ หลังจากที่แต่งตัวเสร็จ มองออกไปข้างนอกอีกที อ้าว หิมะหยุดตกแล้ว เนาะ ตั้งใจจะถ่ายทำคลิปวิดีโอนะคะ ระหว่างที่หิมะตกนะให้กับพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามความเป็นมานะคะ แล้วก็ชอบธรรมชาติสวยงามระหว่างที่หิมะตกนะคะ แต่ไม่เป็นไร ถึงหยุดตกแล้วก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวแอดมินนกจะพาพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไปติดตามชมคลิป ไปชมหิมะตก เอ้ย หิ หิมะหลัง หลังหิมะตกกันเลยดีกว่าเนาะ จะค่อนข้างที่จะพูดสับสนหน่อยเพราะว่าเพิ่งตื่นนอนนะ ตื่นนอนเสร็จก็อาบน้ำนะคะ แล้วมาแต่งตัวนะคะ ก็ตั้งใจว่าจะให้ทันหิมะตก <laughs> มันก็ไม่ทันนะคะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวพาพลัง เอฟ ซี นะคะ ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam อยู่นะคะ เราออกไปชมกันตอนนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาออกไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ นี่คือบริเวณหลังบ้านของแอดมินนะคะ ก็จะให้ชมหิมะกันเลย หลังบ้านนะคะ ปกติหิมะจะเยอะกว่านี้นะคะ ก็ยังตกอยู่นะคะ หิมะแต่ว่าตกน้อยมาก ก็โชว์พลัง เอฟ ซี กันเลย ให้ชมบรรยากาศด้านนอกนะคะ อากาศหนาวเย็นมากๆเลยค่ะเพื่อน ก็จะต้องอยู่ในท่ามกลางหิมะนะคะ แล้วก็อยู่กับอากาศหนาวเย็นนี้เป็นเวลาต่อไปอีกประมาณห้าเดือนค่ะ ตอนนี้เดือนมกราแล้วนะคะ วันนี้วันที่ยี่สิบห้าแล้วเนาะ ยี่สิบห้ามกราคมนะคะ ปลายปลายเดือนเมษาหิมะก็จะหยุดตกนะคะเพื่อนๆ ก็ให้ชมกันเลยเนาะ อืม เดี๋ยวจะให้ชมกันหลายๆมุมนะคะ นี่คือบริเวณหลังบ้านที่แอดมินนกอาศัยอยู่นะคะ หิมะตก ก็ตกนิดหน่อยค่ะ พลัง เอฟ ซี คงจะไม่เห็นนะคะ ตอนช่วงที่แอดมินตื่นนอน แอดมินนกเช็คทางขอบหน้าต่างนะคะ มันจะตกมากกว่านี้มันสวยมากๆ มันจะเป็นปุยนุ่ยลงมาเลยค่ะ แต่ตอนนี้มันอากาศ ตอนนี้มันหยุดตกแล้วค่ะ มันก็ตกลงมานิดหน่อย อาจจะมองไม่เห็นนะคะ ตกลงมาน้อยมากแล้วก็หิมะก็ ไม่ค่อยจะสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ทางราชการก็คือทาง kommun นะคะ ทางอำเภอนะคะ หน่วยการรัฐก็จะมา ตักหิมะออกไป เพราะมันมีจำนวนมากมายเลยนะคะ ตอนนี้ก็เหลือ เพียงเศษเสี้ยวนะคะ ไม่เยอะนะคะ โอเคเนาะ ให้ทุกท่านชมกันแล้วเนาะ ว่าเออ บรรยากาศหลังหิมะตกนะคะ นี่คือ เบื้องหลังนะคะ ที่แอดมินนกอาศัยอยู่ นี่คือหลัง lägenhet นะคะอพาร์ตเมนต์นะคะ ภาษา Sweden lägenhet แต่ว่า ภาษาไทยก็คืออพาร์ตเมนต์นะคะ ที่แอดมินนกอาศัยอยู่ ก็ ประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่เงียบสงบนะคะ พลเมืองจะไม่พลุกพล่านนะคะ และช่วงที่อากาศหน้าหนาวอย่างเงี้ย จะไม่มีพลเมืองออกมาข้างนอกเลยค่ะ สู้อากาศไม่ไหวนะคะ เพราะว่า อากาศติดลบนะคะเพื่อนๆโอเคเนาะ ให้ชมกันอย่างจุใจเลย นี่คือ หิมะนะคะ ให้ชมกันเลยค่ะ ค่ะ ก็พาออกไปชมบรรยากาศด้านนอกนะคะ แอดมินนกก็ถ่ายทำแค่ด้านหลังอพาร์ตเมนต์นะคะ คือ จะไม่เดินออกไปตะเวนนะคะ เพราะว่าหลายๆคลิปก็ มีการ ตะเวนถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ โชว์พลัง เอฟ ซี แต่ ในวันนี้นะ คลิปนี้ก็ โชว์แต่ด้านหลังนะคะ เป็นคลิป ที่ถ่ายทำแบบ เงียบๆ อาจจะไม่มีหลายสถานที่นะคะ แต่ก็โชว์แค่ให้เห็นหิมะนะคะว่า ประเทศ Sweden ตอนนี้อยู่ในช่วงของ winter หน้าหิมะตกนะคะ อากาศหนาวเย็นมากๆเลยนะคะ ตอนนี้แอดมินนกอยู่ในบ้านนะคะ อยู่ในอพาร์ตเมนต์ก็สวมเสื้อยืดนะคะ เพราะว่าจะสวมเสื้อธรรมดาไม่ได้นะคะ เพราะว่า มันอากาศมัน ค่อนข้างที่จะ หนาวเย็นมากๆ และเบื้องหลังของแอดมินนกนะคะ นี่ก็เป็น element นะคะ ทำความร้อนนะคะ ฉะนั้น ไม่ต้องกลัวนะคะ ถึงประเทศทางแถบยูโรป้าโดยเฉพาะประเทศ Sweden นะคะ ถึงจะมีอากาศหนาวเย็นขนาดไหนภายในบ้านนะ บ้านพักอาศัยเราก็จะมีเครื่องทำความร้อน ชนิดว่าไม่ต้องกลัวความหนาวนะคะ ถ้าออกไปข้างนอกเราก็จะสวมเสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดแล้วก็มีเสื้อโค้ทหนาๆทับอีกมีถุงมือ ถุงเท้ามีรองเท้า มีเสื้อโค้ทก็เป็นเสื้อโค้ทที่มีฮูดนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็มีฮูดนะคะ เนี่ยค่ะ ทุกท่าน ก็จะมีฮูด แบบนี้นะคะ เสื้อยืดก็มีฮูด เสื้อโค้ทหนาๆก็มีฮูดนะคะ ก็ป้องกันกันเต็มที่นะ เวลาออกไปข้างนอกใช่ไหมคะ เราก็ต้องป้องกันให้ ร่างร่างกายของของเราอบอุ่นนะคะ แอดมินนกนี่พูดเนี่ยจะ ลอลิงรอ ลอลิงรอเรือนี่จะใช้คืออย่างเดียวกันนะคะเพราะว่า คนไทยเราเนาะถ้าใช้ใช้พูดคำพูดว่า รอเรือนี่จะไม่ลิ้นอ่อนถ้าใช้ลิ้นอ่อนเราจะ ใช้คำว่า อีนี่กระแดะอะไรเงี้ยกระแดะพูด ลิ้นอ่อนแต่จริงๆแล้วความถูกต้องก็คือลอลิงรอเรือนะมันต้อง ลิ้นอ่อนนะครับแต่บางครั้งแอดมินนกก็จะใช้สลับกัน อย่างอักษรตัวลอลิงก็จะลิ้นอ่อน อักษรตัว รอเรือก็จะลิ้นแข็งไม่กระดกลิ้นอะไรเงี้ยคือต้องใช้ให้ถูกต้องนะคะเพื่อนๆฉะนั้นเราไม่ต้องไปเกรงใจใครนะคะเราใช้ตัวอักษรให้ถูกนะควบกล้ำให้ถูกนะรอเรือก็คือรอเออรอเรือก็คือรอเรือลอลิงก็คือลอลิงนะครับ โอเคเนาะ ก็ได้พาพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะไปชมหิมะกันเลยนะคะหิมะด้านนอกนะคะก็ ตั้งกล้องกันเลยอืมก็มี ไม่มีไม่กี่มุมเนาะ ก็แอดมินนกก็ ไม่อยากออกไปข้างนอกเพราะอากาศเย็นมากถ้าออกไปข้างนอกมันจะต้องสวมเสื้อคงเสื้อโค้ทเนี่ยมันไม่ดีแน่นะคะก็จะต้องอยู่ในบรรยากาศอันหนาวเย็นนี้ต่อไปอีกห้าเดือนนะคะนี่มกราเลยจะไม่นับมกรากุมภามีนาเมษา อ๋ออีก มกรากุมภามีนาเมษาอีกสามเดือนค่ะอีกสามเดือนนี่ก็แป๊บเดียวเองนะคะและช่วงนี้แอดมินนกก็จะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับหิมะให้มากที่สุดนะคะ ต้องเก็บให้หมดให้ให้ให้ตลอดนะคะเพราะมันเหลือเวลาอีกสามเดือนนะคะก็จะ อืมก็จะหมดหน้าหิมะแล้วโอเคนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ